ฉันขอลาออกค่ะ
ทำไมอะนัตตี้ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
คุณแอร์คะ ฉันเป็นถึงเซลล์อันดับหนึ่งของบริษัทนี้นะคะ แล้วทั้งปีเนี่ยฉันทำเงินให้บริษัทตั้งเท่าไหร่อ่ะ คุณแบ่งให้ฉันได้กี่ล้านเนี่ยนะ ฉันว่ามันน้อยเกินไปหน่อยไหมคะ
40% นี่ยังน้อยไปอีกเหรอ ไม่มีบริษัทไหนให้ค่าคอมมิชชั่นสูงขนาดนี้หรอกนะ เธอทำงานที่นี่แค่2 ปี เงินเดือนและค่าคอมมิชชั่นที่เธอได้ มันสูงสุดในบริษัทแล้วนะ
แต่นั้นมันก็เป็นสิ่งที่ฉันสมควรจะได้รับอยู่แล้วป่ะ แล้วนี่อะไรอ่ะ ต้องเอาไปแบ่งให้พนักงานกระจอกกระจอกพวกนั้นอีกอ่ะ
นี่นัตตี้ การทำงานที่มันจะสำเร็จได้เนี่ยมันก็ต้องอาศัยการทำงานร่วมกับทีมนะ เธอไม่ได้ต้องมาทำคนเดียวซะหน่อย
คุณแอร์ ฉันพูดตรงๆนะคะ เงินพวกนี้มันน้อยเกินไป
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ ถ้าไม่ใช่เพราะโอกาสจากคุณแอร์ คุณจะมีทุกวันนี้ไหม
มันก็จริงอยู่นะคะ ตอนที่ฉันหางานไม่ได้เนี่ย คุณแอร์เขาเป็นคนชวนฉันเข้ามาทำอ่ะ แต่หลังจากนั้นเนี่ย ฉันก็ชนะโครงการใหญ่ให้บริษัทไปตั้งเยอะป่ะ อะไรที่มันสมควรจะทำให้บริษัทเนี่ย ฉันก็ทำไปหมดแล้ว
เดี๋ยวนะ ช่วยทำความเข้าใจใหม่ด้วยนะ
คุณแอร์ คุณคอยดูนะคะ ฉันต้องทำได้ดีกว่าคุณแน่นอน แล้วฉันเองเนี่ยก็เป็นเจ้าของกิจการได้เหมือนกัน
เธอตัดสินใจแน่แล้วใช่ไหม
ต่อให้คุณไม่อยากเซ็นเนี่ย ก็ต้องเซ็นแล้วล่ะค่ะ อ๋อ ฉันลืมบอกไปอะค่ะ หลังจากเนี้ยเราคือคู่แข่งทางธุรกิจกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมตามฉันให้ทันด้วยอะ
ฉันจะคอยดู
อกตัญญูเนรคุณ
อาเรีย เดี๋ยวเธอไปเรียกประชุมพนักงานนะ แล้วบอกพวกเขาว่าถึงแม้ว่าบริษัทเราจะเพิ่งเปิดใหม่เนี่ย แต่ฉันมั่นใจเลยว่าบริษัทเราจะเทียบเท่าบริษัทคุณแอร์เขาได้ภายในเวลา1 ปี แล้วเราก็จะกลายเป็นดาวดวงใหม่แห่งอุตสาหกรรมแห่งนี้ ทีนี้เธอลองดูข้อมูลในนั้นสิที่ฉันเตรียมไว้ให้อะ นี่คือรายชื่อทั้งหมดของลูกค้าของบริษัทคุณแอร์เขาอะหน้าที่ของเธอก็คือไปทำยังไงก็ได้ ให้ลูกค้าพวกนี้เปลี่ยนใจมาเซ็นสัญญากับเราซะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คุณเทนแห่งบริษัทสลันกรุ๊ป
นี่เป็นความลับของทางการค้านะคะ คุณนัตตี้ไปหาข้อมูลพวกนี้มาได้ยังไงคะ
นี่ เรื่องนั้นเนี่ย เธอไม่จำเป็นต้องรู้หรอก เอาเป็นว่าตราบใดที่เธอยังทำให้คุณเทนเขาเซ็นสัญญากับเราได้เนี่ย ฉันจะให้ค่าคอมมิชชั่นกับเธอแล้วก็ทีมเป็น2 เท่าเลย
ขอบคุณค่ะคุณนัตตี้
เดี๋ยวฉันมา สวัสดีค่ะคุณเทน พอดีฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ เมื่อกี้ฉันประชุมอยู่อะค่ะ
นัตตี้ ทำไมสัญญาที่คุณให้ผมมาเนี่ย ถึงไม่ใช่บริษัทคุณแอร์ทำไมเป็นชื่อบริษัทอื่น
อ๋อ พอดีว่ารอบนี้ฉันเปลี่ยนซัพพลายเออร์อะค่ะ เป็นบริษัทของเพื่อนฉันเอง แล้วก็ใบเสนอราคาต่ำกว่าบริษัทคุณแอร์เขาถึง 30%เลยนะคะ ซึ่งจะช่วยให้บริษัทคุณเทนเนี่ยประหยัดไปได้เยอะเลยค่ะ
เรื่องนั้นเนี่ยผมไม่สนใจหรอกแต่สิ่งที่ผมต้องการตอนนี้เนี่ยคือเวลาและผมก็ต้องการของของผม ผมให้เวลาคุณจัดการภายใน3 วันนะ จริงๆเนี่ยผมทำงานกับบริษัทของคุณแอมมาตั้งหลายปีแล้ว ถ้าเขาจะเปลี่ยนเขาก็ควรบอกผมก่อนดิไม่ใช่จัดการเอง หากคุณจัดการไม่ได้เนี่ยผมจะต่อสายหาคุณแอร์โดยตรง
อ๋อไม่ได้นะคะคุณเทน คือว่าตอนเนี้ยคุณแอร์เขากำลังไปคุยธุรกิจที่ต่างประเทศอะค่ะคงไม่สะดวกเซ็นสัญญาตอนนี้หรอกค่ะ แล้วก็ฉันทำให้คุณมั่นใจได้เลยนะคะว่าฉันจะหาสินค้ามาจัดส่งให้คุณให้ได้ภายใน3 วัน
โอเค ผมเชื่อใจในตัวคุณแอร์
นี่อเลียสินค้าบริษัทคุณเทนเนี่ยจัดเตรียมให้ได้ภายใน3 วันนะ
ฮะ3 วันจะเป็นไปได้ยังไงคะ เราจะไปหาแหล่งสินค้าพวกนี้มาจากที่ไหนคะ
นี่แกถามฉันแล้วแกจะได้คำตอบไหมนี่มันคืองานของแกก็ไปหาคำตอบมาสิ แล้วถ้าแกหาสินค้าไม่ได้ภายใน3 วันแล้วก็ฉันไล่พวกแกออกทั้งแผนกแน่
คุณแอร์คะนัตตี้แย่งโครงการของคุณเทนไปหมดแล้วนะคะ
เรื่องนั้นฉันรู้แล้วแหละ แต่โครงการใหญ่ของคุณเทนขนาดนั้นเนี่ยบริษัทที่เพิ่งเปิดใหม่ของนัตตี้ก็คงจัดการอะไรไม่ได้หรอก
แบบนี้เรียกว่าทำตัวเองสินะคะ ถึงเวลานั้นฉันจะรอดูว่าจะเป็นยังไง
ไม่สิ เราจะรอดูไม่ได้เพราะคุณเทนเขาเป็นลูกค้าเก่าที่ฉันรู้จักเขามาตั้งนานแล้วอะฉันไม่อยากให้เขาโดนเอาเปรียบ งั้นเดี๋ยวเธอไปเตรียมสินค้าที่คุณเทนเขาต้องการไว้ได้เลยนะ
ได้ค่ะ
คุณนัตตี้คะ คุณเทนต้องการสินค้าเร่งด่วนมากอ่ะแล้วงานพรุ่งนี้อะคุณนัตตี้ยังจะไปไหมคะ
บริษัทแอร์ก็ไปเหมือนกัน ฉันว่าเราก็ควรจะไปนะ นี่จะได้เป็นโอกาสที่ดีในการหาลูกค้าใหม่ไงล่ะ
แต่ว่าถ้าเราส่งสินค้าให้คุณเทนไม่ทันเนี่ย เราต้องจ่ายค่าเสียหายที่ผิดสัญญานะคะ
แล้วแกจะกลัวอะไรนักหนาเนี่ยฮะ แกคิดว่าเมื่อก่อนเนี่ยฉันอยู่บริษัทแอร์เขาฟรีๆหรือไง ก็แค่ซัพพลายเออร์เองปะตื่นตระหนกอะไรนักหนาเนี่ย ไปซื้อกาแฟให้ฉันได้แล้วปะ
ค่ะ
ได้เลยค่ะ หวังว่าเราจะมีโอกาสร่วมงานกันนะคะ อ้าวคุณแอร์ไม่คิดเลยนะคะเนี่ยว่าเราจะได้เจอกันเร็วขนาดเนี้ย
เธอดูดีขึ้นนะ ช่วงนี้งานเยอะสิ
<laughs> ก็เป็นไปตามแผนที่ฉันวางไว้ทั้งหมดนั่นแหละคุณแอร์แต่ว่าน่าเสียดายนะคะเนี่ยเหมือนคุณแอร์จะมาช้าไปก้าวหนึ่งตลอดเลยอะ พอดีว่าตอนเนี้ยบริษัทสลันกรุ๊ปแล้วก็บริษัทอื่นๆที่มาร่วมงานเลี้ยงเนี้ยเขาอยากมาร่วมงานกับบริษัทของดิฉันหมดแล้วสิคะ
ใช่เหรอ เธอรู้ไหมว่าการทำธุรกิจเนี่ย มันไม่ได้อาศัยแค่ความสามารถอย่างเดียวนะ แต่มันอาศัยความน่าเชื่อถือด้วย
ฮะคุณเนตตี้เปิดบริษัทใหม่เหรอ
ฉันคิดว่าเป็นสาขาย่อยของบริษัทของคุณแอร์ซี่ ทำแบบเนี้ยมันหักหน้ากันชัดๆเลย
ทุกคนคะ ตอนนี้คุณเทนจากบริษัทสลันกรุ๊ปเนี่ยก็ได้เซ็นสัญญาและร่วมงานกับบริษัทของดิฉันแล้ว คุณเทนเองก็เคยเป็นลูกค้าเก่าของคุณแอร์ด้วยอ่ะ คุณอยากรู้ไหมล่ะคะว่าทำไมเขาถึงได้ตัดสินใจที่จะเซ็นสัญญากับเรา ก็เพราะว่าฉันเนี่ยสามารถยื่นข้อเสนอที่ถูกกว่าบริษัทของคุณแอร์ได้ถึง 40% ยังไงล่ะคะ
เฮ้ย 40%เลยเหรอ นั่นเป็นเงินที่เยอะมากเลยนะ
ถ้าบริษัทคุณเทนร่วมงานกับเธอจริงๆก็แสดงว่าบริษัทคุณแอร์เอาเปรียบอะดิ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ทางเราหวังว่าจะได้ร่วมงานกับทุกท่านนะคะ
ทุกคนฟังฉันก่อนค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ทางบริษัทของเรา มีความจริงใจต่อลูกค้ามากๆเลยนะคะ ทางเราผลิตสินค้าแท้และมีคุณภาพ ไม่มาลดราคามั่วซั่ว เพื่อให้ลูกค้าพึงพอใจแน่นอน
คุณแอร์คะ ฉันหวังว่าคุณแอร์เนี่ยจะไม่โกรธหรือว่าเคืองใจฉันนะคะ ที่บริษัทอื่นเนี่ยเขาอยากจะร่วมงานกับฉันขนาดเนี้ย
ใครอยากจะร่วมงานกับคุณ การร่วมงานของเราเนี่ย ผมขอเป็นโมฆะ
คุณเทนคะ คุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
มาทำอะไรที่นี่อ่ะ ผมโทรหาคุณเป็นร้อยสายแล้ว แต่คุณไม่รับสายผมเลย พอผมถามบริษัท ผมถึงได้รู้ว่าคุณมางานเลี้ยงบ้าบออะไรเนี่ย แล้วไหนสินค้าของ
คุณเทนคะ คุณเทนอย่าเพิ่งโกรธนะคะ สินค้าของคุณเทนเนี่ยทางเราเตรียมไว้ให้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะรีบไปเร่งให้เลยนะคะ นี่อะไรอ่ะ ฉันสั่งให้เธอเตรียมของแล้วไม่ใช่เหรอ
ฉันสั่งไปแล้วนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าทางเรายังเป็นบริษัทใหม่ ยังไม่อยากร่วมงานกับทางเรา บางบริษัทก็ขอขึ้นราคา แต่ว่าต่อให้เราจะซื้อในราคาที่สูงขึ้น ก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อย6 วันถึงจะได้รับสินค้าค่ะ
6 วันเหรอ เธอรีบไปหาคนมาจัดการเรื่องนี้เดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันต้องการสินค้าภายในวันนี้
อ๋อคุณแอร์ คุณมาทำอะไรที่นี่ ไม่ได้ไปต่างประเทศ
ใครบอกคุณคะว่าฉันไปต่างประเทศ
อ๋อ สรุปมาเรื่องอะไรเนี่ยคุณแอร์ คุณสัญญากับผมแล้วนะว่า3 วันเนี่ย
<laughs> คุณเทนคะ สินค้าของคุณเทนเนี่ยเตรียมส่งแล้วจริงๆค่ะ แต่ว่าอย่างเร็วที่สุดเนี่ยฉันคงต้องขอเวลาคุณเทนเพิ่มอีก3 วันละค่ะ
อะไรนะ คุณแอร์เราร่วมงานกันมาตั้งหลายปีแล้วอะทำไมคุณทำแบบนี้คุณไม่สามารถหาคนที่เก่งกว่านี้มาจัดการได้แล้วเหรอ
คุณกำลังเข้าใจผิดอยู่นะคะ นัตตี้เขาลาออกจากบริษัทฉันไปตั้งนานแล้วค่ะ แล้วตอนนี้เขาก็ไปเปิดบริษัทใหม่เองด้วย ชื่อบริษัท PK Company ค่ะ
PK Company เหรอ
ถูกต้องค่ะ
นี่คุณหลอกผมเหรอไหนเราบอกว่าเซ็นสัญญาบริษัทคุณแอร์ไงกล้ามากที่ทำกับผมแบบนี้
อะไรนะ สัญญาที่ได้มาเพราะว่าโกหกหลอกลวงบริษัทตัวเองอะนะเนรคุณจริงๆเลย
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณเทนคือฉันเนี่ยอยากจะช่วยคุณประหยัดจริงๆนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะข้อเสนอที่ฉันยื่นให้คุณอ่ะมันก็ถูกกว่าบริษัทของแอร์เขาจริงๆนะ
ก็นั่นมันเป็นเพราะคุณบอกว่าเราเซ็นสัญญาคุณแอร์ไม่ใช่เหรอผมถึงยอมเซ็นกับคุณน่ะ กล้ามากเลยนะที่มารับโครงการบริษัทผมเนี่ยคุณมีความสามารถพอหรือเปล่า
คุณเทนคะฉันขอโอกาสอีกแค่ครั้งเดียวค่ะคือฉันขอเวลาเพิ่มอีกแค่3 วันได้ไหมคะฉันสัญญาเลยว่าสินค้าทุกอย่างเนี่ยจะส่งตรงถึงโกดังของคุณแน่นอนค่ะ แล้วถ้าช้าแม้แต่1 วิเนี่ย ฉันจะยอมจ่ายค่าชดเชยให้คุณทั้งหมดเลยค่ะ
ชดเชยอ่ะคุณได้ชดเชยอยู่แล้วตามที่กำหนดในสัญญาเนี่ยคุณผิดสัญญาแล้วเตรียมรับจดหมายจากทนายผมได้
คุณแอร์คะตอนนี้เหลือแค่คุณคนเดียวที่ช่วยฉันได้อะคุณช่วยฉันอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะคือเห็นแก่ที่ผ่านมาคุณก็เคยช่วยฉันไว้เหมือนกันนี่คะ นะคะคุณแอร์
ได้สิ ฉันจะช่วย แต่ฉันไม่ได้ช่วยเธอนะ ฉันจะช่วยคุณเทนต่างหาก คุณเทนคะ สินค้าชุดนี้เนี่ยจะถูกเก็บเข้าคลังสินค้าของคุณเทนทันที ดูสัญญาก่อนได้นะคะ
ไม่นะคุณแอร์ มันไม่ถูกต้องอ่ะนี่มันถูกเกินไปอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ ราคานี้เป็นราคาที่บริษัทคุณนัตตี้เจรจากับคุณไว้ แต่ไม่เป็นไรนะคะ คุณเทนวางใจได้เลยค่ะ ที่คุณเซ็นสัญญากับคุณนัตตี้ก็เพราะว่าคุณไว้ใจบริษัทเรา คุณถึงได้โดนคุณนัตตี้เขาหลอก
ขอบคุณนะคุณแอร์
ยินดีค่ะ ส่วนเธอนะตี้ ฉันให้โอกาสเธอได้ ฉันก็เก็บคืนได้เหมือนกัน